จะเป็นผู้ใดจะเจออะไร คุณแม่คาทูริ ไปท่องโลกกัน กระโดดทลายกัน คุณแม่คาทูริ สนามเด็กเล่นคือพื้นป่าในทุกวันที่ที่เราผจญภัยสนุกกัน มีบ๊อบบี้ดูริแจ็คแอนชิป มาเล่นสนุกด้วยกัน1 2 3 4จะเป็นผู้ใดจะเจออะไร คุณแม่คาทูริ บินไปบนฟ้ากัน โดดให้สูงชัน คุณแม่คาทูริ จะเป็นใครกัน โอ้จะเจออะไร พร้อมกับ คุณแม่คาทูริ บินไปกันเถอะเราวิ่งโดดสิพวกเราพร้อมกับ คุณแม่คาทูริ
ตอนบ้านใหม่ของกัปตันแมงมุม ดูสิเมล็ดแดนดีไลออน
ฉันจะเก็บเมล็ด
ฉันด้วยฉันด้วย
โอ้มันลอยไปแล้ว
นี่ลูกๆจ๊ะ
แม่ครับแม่รู้ไหมว่าเมล็ดพวกนั้นจะไปไหน
พวกมันจะหาที่ดีๆเพื่ออยู่อาศัยที่ที่พวกมันจะฝังรากออกหน่อและเติบโตได้
เข้าใจแล้วเมล็ดแดนดีไลออนกำลังหาบ้านให้ตัวเอง
ใช่จ้ะ
นี่ดูตรงนั้นสิ <laughs> นี่ดอกแดนดีไลออน
ว้าว
ใครเก็บเมล็ดได้จะได้เป็นกัปตัน
วิ่งระวังด้วยนะระวังนะ
หยุดเดี๋ยว ว้าว
โอ้อยู่นั่นไงเมล็ดอยู่ตรงนั้นน่ะ
ว้าว ว้าวลูกแมงมุมเก็บเมล็ดนั่นแล้ว
แปลว่าแมงมุมได้เป็นกัปตันของเรา ว้าวกัปตันลูกแมงมุม
ใช่เป็นกัปตันจริงเหรอ
ใช่ใครที่เก็บเมล็ดได้จะได้เป็นกัปตัน
นั่นเป็นกฎกัปตันต้องตัดสินใจว่าจะทำอะไรแล้วแผนมีว่าไงกัปตันลูกแมงมุมฮะ ฉันอยากจะหาที่อยู่นะ
บ้านเหรอ
ที่อยู่ที่ปลอดภัย ก่อนอื่นเลยฉันต้องหาที่ที่เหมาะสมแต่ฉันยังหาไม่เจอเลย
โอ้งั้นเราจะช่วยเหลือเธอนะกัปตัน
จริงเหรอ
แต่เราจะหาที่ที่เหมาะสมได้ยังไง
โอ้เมล็ดแดนดีไลออน แม่บอกใช่ไหมว่าเมล็ดแดนดีไลออนจะลอยไปหาที่ที่เหมาะจะอยู่อาศัย
อ๋อจริงด้วยเราจะเจอที่ที่เหมาะจะสร้างบ้านถ้าตามเมล็ดแดนดีไลออนไป
งั้นมาเป่าเมล็ดกันเถอะ
ได้ลงไปเลย ฮึบพู
อู้ไปเล
เอาละไปกันเลย
ย
เร็วเข้าสิกัปตัน
ฮะ
เมล็ดต้องหาบ้านของมันได้แน่
ที่นี่เป็นสวนดอกไม้อะ
ไม่มีที่ไหนเหมาะจะสร้างบ้านได้ดีไปกว่าสวนดอกไม้มันทั้งสวยและมีกลิ่นหอมเธอคิดว่าไงกัปตันที่นี่เยี่ยมไปเลยไหม
ฮะ
มันร้อนไปอ่ะ มันจะต้องไม่ได้เรื่องแน่ๆ
ทำไมล่ะ
สวนดอกไม้ก็สวยดีแต่ดวงอาทิตย์ร้อนเกินไป มีที่อื่นอีกไหม
อ๋อ
โอ้เมล็ดลอยไปอีกแล้ว
ตามเมล็ดไปเร็วเข้า
ไปไปไป กัปตันคิดว่าที่นี่เป็นไงบ้าง
โอ้ลมกำลังแรง
แรงเกินไป มีที่อื่นอีกไหม
โอ้ย
ลมกำลังแรงขึ้นจะทำยังไงดีอ่ะ
กัปตัน กัปตันโอ้ยเอาดึงไว้ ทุกคนเกาะไว้กัปตันเกาะไว้ เฮ้ย เฮ้ยเร็ว จับมือกันไว้
ฉันเกาะไม่ไหวแล้ว ฉันเกาะไม่ไหวแล้ว
จับเธอไว้แล้ว มา
กัปตันกัปตัน
เป็นอะไรหรือเปล่า
กัปตันแมงมุม
เป็นอะไรไปอ่ะ
ใช่ ที่นี่แหละ หมายความว่าไงเราเริ่มจากตรงนี้นี่นะ
เธอแน่ใจหรือเปล่ากัปตัน
แน่ใจฉันรักที่นี่
ว้าวเป็นใยแมงมุมที่วิเศษจัง
แม่
แม่
เรากำลังหาที่ที่ดีๆเพื่อสร้างบ้านของเธอ
และลูกแมงมุมบอกว่าที่นี่ดีที่สุดสำหรับเธอ
อ๋อเหรอจ๊ะงั้นก็แปลว่าเราได้เพื่อนบ้านใหม่ยินดีที่รู้จักนะลูกแมงมุม
โอ้ตรงนั้นมีเมล็ดแดนดีไลออนอีก
ยินดีที่ได้รู้จัก
ชับชับพับพับครอบครัวลูกนกชวนสนุกมาหัวเราะด้วยกัน ฮ่าฮ่าโฮโฮพวกเรามาเล่นกันในป่าแสนสุขตลอดวัน จิบจิบทับทับปลายเท้าแตะลงเป็นจังหวะเต้นรำพร้อมเสียงเพลง Bounce bounce jump jump เรามาเต้นรำกันในป่ามารวมร้องบรรเลง
MCN Global MV Group.